น้องเหมียว น้องเหมียว เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะ น้องเหมียวนะ ฮัลโหล แน่ แน่ มาอยู่ใกล้ๆเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์สายทิพย์ FC.TP พรสายเขียวนะคะ วันนี้เราจะพามาเดิน ออกกำลังกายค่ะ เช้ามากเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย นี่สนามนะคะ สนามฟุตบอล ยังไม่มีคนมาเลย ใช้เดี่ยว ใช้เดี่ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยวสัก6 โมงก็น่าจะมีคนมาแล้วล่ะ ก็ออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่อาคารก็เปิดไฟแล้ว มาวันแรกนะคะ กะเวลาไม่ถูก วันหลังต้องมาสักประมาณ6 โมง นี่มาแบบเช้าเกินไป ไม่มีคนเลย ก็แค่เดินนะคะ ไม่ได้วิ่ง เขามีรอบให้เดินเป็นรอบเล็กกับรอบใหญ่ เราก็รอบเล็กแล้วกัน นี่นะคะ นี่ติดถนนใหญ่นะคะ มหาลัยติดถนนใหญ่ ออกกำลังกายก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับสุขภาพเนาะ ทุกคนก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ คนเรามักจะมียกเหตุผลมานะคะว่าไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่างนะคะสำหรับการออกกำลังกายเนาะ แต่จริงๆแล้วเราควรจะแบ่งเวลานะคะ แบ่งเวลามาเพื่อการออกกำลังกายนะ อย่างน้อยๆวันละ 30 นาทีนะคะ 30 นาที ถ้ามีสถานที่นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็อยากจะให้แบ่งเวลามานะคะ เจียดเวลามานิดนึงนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็สัก 3 ครั้งก็ยังดีเนาะ อาทิตย์หนึ่งมี 7 วัน ก็ 3 วันก็ยังดีนะคะ วันละอย่างน้อย 30 นาทีเนาะ เดินมาสักพักแล้วถึงจะมาถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยเสียงเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็อย่างที่บอกจำเป็นนะคะ น้องเหมียว เหมียว เอาแมวมาเป็นเพื่อนนะคะ ไม่มีใครเลยสักคน ก็ สุขภาพจะแข็งแรงนะคะ ก็ ประกอบด้วย อาหารเนาะ อาหารนะคะ ก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่นะคะ ต่อวันเนาะแล้วก็อากาศที่ดีนะคะ อากาศสูดอากาศที่ดีนะตื่นเช้าๆเนาะ ตื่นเช้าๆคุณพรก็ไปฟังนะคะจากรายการ หลายๆรายการมาเนาะที่ใน YouTube นะคะ ใน YouTube เขาก็บอกว่า นี่แหละนะคะ แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละ เราก็เรียนมาเนาะตอนเด็กๆ ว่าร่างกาย สุขภาพจะแข็งแรงก็ เราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่เนาะ ก็คืออาหารออ่างนี่แหละนะคะ มีออ่างก็อาหารนะคะ ก็อย่างที่บอก สองก็คือ อากาศอย่างที่บอกนะคะ ก็ ต้อง สูดอากาศเช้าๆนะคะ สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ แล้วก็ อากาศเสร็จก็ ออ่างถัดมาก็ออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายอาหารอากาศออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ รอบเล็กนะคะตรงนี้รอบที่สองเลยนะคะ นี่รอบที่สอง <coughs> ก็พักผ่อนให้เพียงพอก็คือ นอนหลับนั่นแหละนะคะ การนอนหลับก็สำคัญเนาะ ต้องนอนให้หลับลึกหลับลึกนะคะบางคนก็อาจจะนอนวันละ8 ชั่วโมง แต่ว่า มันหลับไม่ลึกอะมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ แต่ถ้าเราออกกำลังกาย มันจะ ร่างกายมันก็ ใช้พลังงานไปเยอะเนาะ กล้ามเนื้อ ก็เคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะคะ มันก็พอถึงเวลานอนแล้วมันก็จะ รู้สึกว่าร่างกายก็ต้องการ อะไรนะพักผ่อนเนาะ ก็จะดีนะก็จะช่วยตรงนี้ด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นหลัก อะไรเขาเรียกอะไร basic เนาะ basic นะคะที่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะจริงๆไม่ต้องคุยก็ได้แต่ว่าไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ ระหว่างเดิน โอเค ก็เอาคลิปสั้นๆแค่นี้แหละเดี๋ยวก็เดินให้ อันนี้ได้รอบที่สองก็กี่รอบไม่เป็นไรแต่ว่า จะเดินประมาณ อย่างต่ำ30 นาทีนะก็คงประมาณ45 นาทีเนาะ แล้วก็จะ กลับบ้านนะคะ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ สั้นๆก็พอนะคะ ก็มาออกกำลังกายกันเนาะ นี่มาจบคลิปที่สนามนี้ดีกว่านะคะ สนามฟุตบอลนะคะเนี่ย นี่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินกันใหม่นะคะ แล้วก็ดูสิว่าเราจะเอาสาระอะไรมาคุยนิดนึงนะคะ สัก3 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ